สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะกับผมหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับ ทาง Channel YouTube ช่องนี้แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง วันนี้ภารกิจของผมก็คือการส่งมอบรถยนต์นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเดินทางไปส่งมอบลูกค้า นัดกันที่วัดหลวงพ่อโตอีกแล้วนะครับ อยู่แถวอำเภอสีคิ้วนะครับ กับแอป กับ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับ อยู่จังหวัดชัยภูมินะครับ เคสนี้ลูกค้าทำอาชีพเกษตรกรนะครับ อยู่แถว ตาดโตนอ่าถ้าอยู่ชัยภูมิจะรู้แล้วว่าตาดโตนอยู่โซนไหนนะครับ ก็คืออยู่แถว อุทยานแห่งชาติตาดโตนอยู่แถวท่าหินงมนะทางนู้นนะครับ ลูกค้าก็คืออยากได้รถหนึ่งคันนะครับ ก็ทำเรื่องเข้ามา แล้วก็รอรถประมาณหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนครึ่งประมาณนี้ฮะกับรุ่นสี่ประตู แอล ดี เอ เกียร์ออโต้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับ ที่อาชีพเกษตรกรก็สามารถ ทำเรื่องแล้วก็จัดผ่าน กับรุ่นสี่ประตูเตี้ยนะครับ เคสนี้ลูกค้าดาวน์เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะฮะการตกแต่งรถคันนี้นะครับ เขาบอกได้เลยนะรถคันนี้ สวยมากนะครับ กับการตกแต่งนะครับ ก็มีอุปกรณ์ที่จัดให้ตามโปรแล้วลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามาไฮไลท์ก็คืออยู่ที่กล่องคันเร่งไฟฟ้าครับคันนี้บอกได้เลยว่ารถรถขับดีมากนะครับ ใส่กล่องคันเร่งไฟฟ้าของ อี ซี ยู Shop นะครับ แต่ แต่เป็นพุ่งอย่างเดียวนะฮะบอกได้เลยสำหรับกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศการส่งมอบนะครับ ที่วัดหลวงพ่อโตเช่นเคยนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งวันนี้นะครับ
สำหรับคันนี้ครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นรถ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ ขับง่ายนะครับ ขับไม่ยากแล้วก็สวยด้วยนะครับ ก็คือรุ่นที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ กับคันนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้กับรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เกียร์ออโต้นะครับ อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ ลูกค้ารับรถจบตามโปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวผมพาเดินชมรถคันนี้นะครับ ว่าการตกแต่งของรถคันนี้ ตามโปรที่ลูกค้าเลือกมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับ ก็ติดตั้งโช้คอัพฝากระโปรงหน้าให้ฮะ อย่างคันนี้คือติดตั้งเป็นกระบอกโช้คสีแดงให้นะครับ เนี่ยฮะก็สวยงามนะครับ ใช้งานได้จริงๆ ก็ เป็นอีกหนึ่ง ชิ้นนะครับ อุปกรณ์ที่ลูกค้า ได้เลยโดยที่ลูกค้าไม่ต้องร้องขอนะครับ อย่างอันนี้ก็คือลูกค้าเลือกโปรนะครับ โปรล้อ เอ็น ไฟว์ นะฮะ นี่ฮะ เราใส่ล้อ เอ็น ไฟว์ เอส อี นะครับยาง ที่จัดให้ตามโปรโมชั่นก็คือล้อหน้าคือ สองสี่ห้า สี่สิบห้า นะครับ คันนี้กดหน้าลงมา สอง นิ้ว สวยงามฮะใส่โช้คสีม่วง ครอบดุมสีม่วงอ่ะสวยครับคันนี้ล้อหลังก็คือใส่ซีรีส์สองเจ็ดห้าสี่สิบนะครับ แล้วกดหลังลงมาสามนิ้ว นี่คือทรงของรถคันนี้นะฮะที่ลูกค้าออกแบบการ ดีไซน์เอง แล้วก็อยากได้โปรนี้นะครับ กับรุ่นเกียร์ออโต้แบบนี้ ก็จัดให้ตามโปรโมชั่นนะครับ เคสนี้ลูกค้ารับรถจบที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตรงนี้ เนี่ยฮะโหลดหน้าสองหลังสามสวยงามนะครับ แบบนี้ คันนี้ติดตั้งฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฟิล์มดำ นะฮะตรงนี้ ส่วนด้านหลังคันนี้ก็คือถอดกันชนหลังออกนะครับ แล้วก็ใส่ค้ำหลบป้าย แต่ไม่มีท่อซิ่งนะครับ ตอนนี้เกียร์ออโต้ท่อซิ่งยังไม่มีนะครับ ตรงนี้ อุปกรณ์ที่ลูกค้าเพิ่มเติมจากโปรล้อ N ไฟ นะครับ อันดับแรกก็คือกระบะ liner นะครับ ลูกค้า เพิ่มเติมเข้ามานะครับ เพื่อที่จะใส่อุปกรณ์ที่ถอดออกนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นรอย ตรงนี้ ส่วนที่สองนะครับที่ลูกค้าเพิ่มเติมจากโปรนี้นะครับ ก็คือแก๊ปหลังคานะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกงานของ บอนซ่านะครับ เนี่ย เพิ่มความสวยสำหรับลูกค้า สั่งเพิ่มได้ครับ ตรงไหนที่ลูกค้าต้องการให้เพิ่มก็แจ้งได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนที่สามที่ลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามาก็คือตัวนี้ครับ กล่อง คันเร่งไฟฟ้านะครับของ อี ซี ยู Shop ก็ขับดีขึ้นครับ ปรับได้สามระดับเกียร์ออโต้แนะนำให้ใส่นะครับ เพราะว่าการออกตัวอะไรดีขึ้นนะครับ ตรงนี้ ขับแล้วลื่นขึ้น แล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้น แล้วก็มีวัด boost ให้หนึ่งตัวครับ ตามโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับสำหรับวัด boost นี่ฮะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ นี่ฮะ นี่คือเกียร์ออโต้ก็สวยงามครับ ใช้งานได้สบายครับ ไม่ต้อง ปวดขาเวลาเหยียบคลัตช์นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ลูกค้า บางท่านอยากได้รถที่รุ่นขับที่สบายๆนะครับ รุ่นนี้ก็ขอแนะนำนะครับ เพราะออปชั่นค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าสี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้จะมีอยู่สองรุ่นนะครับ รุ่น S กับรุ่น แอล ดี เอ อ่าสำหรับเคสนี้ก็เดี๋ยวยังไงขอติดตามชมได้เลยฮะกับเคสนี้ครับกับ เอฟ ซี ที่อยู่จังหวัดชัยภูมินะครับ อ่าก็แถวบ้านผมอีกแล้วนะครับ เคสนี้รอติดตามชมได้เลยฮะกับหลังป้ายแดงแต่งซิ่ง วันนี้ครับผม
แม่เจ้าข้องอ่ะมาแล้ว
สมกับที่รอคอยไหม
เจ้าเจ้าของคือไม่ค่อยค่าเข้าค่ายรถวะเดี๋ยวมันต้องตัวโดนเดือนหน้าเลยแล้ว
มาเลย ยังไม่ต้องส่งจังหวัดหรอกเลยนะ
ได้หนังเลยนะ เป็นหนังดิ
เย้
เป็นหนังดิ
มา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 นี่มาเร็ว คันนี้ค่ะ
นี่รอลูกค้ามาจากโชคชัย
เหรอคะ เอาเดี๋ยวไม่เอาแม่ทำให้พี่ ไอ้ดานไปใส่ข้างหน้า
เราต้องการครับหล่อหล่อทุกคันรถที่ทำ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ก็เจอด่านอยู่เหมือนกันด่านลำตะคอง
สวยดีนะข้างในสวย เจอด่าน
ไม่โดนไม่โดนครับเขาจับความเร็วอย่างเดียว
แต่ชัยภูมิน่าจะโดนนะคะแถวบนดงไม่รอดหรอกค่ะเนี่ย
โอ้ชัยภูมิจับรถเดิมยังจับนะชัยภูมิสามารถนำไปลดหย่อนภาษีของลูกค้าได้ครับลูกค้าได้ยื่นเสียภาษีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหม ก็เดี๋ยวเอกสารชุดนี้จะส่งจะส่งไปให้ตามนี้ไหมสามหกเจ็ดหมู่หนึ่งท่าหินงมนี้ตรงนี้นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตรงนี้มีคนเซ็นรับเนาะ
มีค่ะ
โอเคก็เดี๋ยวเขาจัดส่งไปให้ลูกค้าจะจะยื่นภาษีหรือไม่ยื่นภาษีก็อยู่ที่ลูกค้านะครับตรงนี้ ก็ หลังจากนี้ก็จะมีเจ้าที่โทรสอบถามเนาะ ความพึงพอใจในการซื้อรถคันนี้อันดับแรกคือเขาถามว่ารายละเอียดที่คุยกับผมอะลูกค้าได้ครบตามที่ลูกค้าแจ้งไหม นะครับแล้วก็อุปกรณ์ ที่ติดมีอะไรที่มันไม่สมบูรณ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็สุดท้ายเขาจะให้คะแนนหนึ่งถึงสิบ ในการบริการก็คือตัวของผม